ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นจะดีหรือว่าไม่ดีทุกอย่างก็คือเป็นประสบการณ์ของนักลงทุนอย่างเราค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Wealth Republic ครับ ช่องที่อยากให้คุณมีเงินออมผ่านการลงทุนด้วยกองทุนรวม โดยมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลครับ ทั่วโลกกลัวเงินเฟ้อ Fed ออกมาใช้นโยบายขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องเพื่อกดเงินเฟ้อทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวลงอย่างรุนแรง แต่ทำไม Elon Musk และ Cathie Wood กลับมองสวนทาง ว่าจะเกิดเงินฝืดเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับพี่ลีสุจารี CEO Wealth Republic กันครับ ตอนนี้นะครับทั่วโลกครับกลัวเงินเฟ้อนะครับ แต่ทำไม Elon Musk กับ Cathie Wood นะครับถึงกลัวว่าจะเกิดเงินฝืดครับ
ก็ต้องเรียกว่าสองคนนี้ประสานเสียงกันมาพร้อมกันเลยเนาะน้องเชคเนาะ
ครับ
ของ Elon Musk นี่ทวิตเมื่อวันที่ 10 กันยานะคะ แล้วก็ทาง Cathie Wood ก็ทวิตกลับเลยนะคะ วันที่ 12 สองคนดังในโลกนี้เนี่ยคนฟังเขาเยอะนะคะ แล้วก็เขาอยู่ใน Elon Musk ก็อยู่ในส่วนของภาคการผลิตเนาะผลิต
ครับ
รถยนต์ไฟฟ้านะคะ เขาบอกว่าเงินมันจะฝืด เขาบอกว่า a major Fed rate hike risk deflation นะคะ ทาง Cathie Wood เขาบอกว่า deflation in the pipeline แปลว่า deflation นี่กำลังรอเจาะคิวแล้ว
ครับ
เหตุผลของ Cathie Wood กับ Elon Musk ก็คงจะสอดคล้องกันนะ เพราะว่า ถ้าขึ้นแรงขนาดนี้ เรามาดูเรื่องของการขึ้นก่อนไหมว่าจะขึ้นยังไงคะที่บอกว่ามันขึ้นแรงแล้วทำให้เกิดภาวะช็อกในเรื่องของกำลังซื้อของผู้บริโภคเนี่ยค่ะ
ครับก็เดี๋ยวจะมีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับปลายเดือนกันยานี้ครับแล้วก็นักลงทุนหลายๆคนนะครับก็คาดว่าจะขึ้น
ค่ะ
0.75% ถึง 1% เลยครับเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่ประกาศออกมานะครับหรือว่าตัวเลข CPI ที่ประกาศออกมาเนี่ยสูงกว่าคาดครับอยู่ที่ 8.3% ครับจากที่คาดการไว้ 8.1% ครับ
ทั้งที่สูงขึ้นนิดเดียวแต่มันตัวเลขเหมือนมันควรจะถูกกดลงด้วยราคาพลังงาน แต่ปรากฏว่าสิ่งที่สะท้อนออกมาในเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ย
ครับ
ตัวเลขอื่นๆมันกลับสูงขึ้นนะคะ อย่างเช่น ค่า บ้านค่ารถพวกนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งที่แน่นอนที่สุดนั่นคือตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ได้มีส่วนประกอบแค่พลังงานอย่างเดียว
ครับ
ในชีวิตประจำวันของเรามันต้องเดินทางต้องอยู่บ้านอยู่อาศัยอะไรพวกนี้ซึ่งส่วนประกอบของพวกนี้แม้แต่เครื่องบินเองที่เขาบอกว่าขึ้น 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะค่าเครื่องบินซึ่งคนอเมริกาเนี่ยไปไหนมาไหนเขาก็ใช้การเดินทางเพราะประเทศเขากว้างใหญ่เนาะดังนั้นมันคือเป็นต้นทุนที่แท้จริงของทุกคนเนาะถึงแม้พลังงานจะกดลงไปได้แต่ต้นทุนที่รายล้อมอยู่ในรอบตัวเราในการใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละบุคคลเนี่ยมันเริ่มไม่น่ารักแล้วอะตัวเลขมันสูงจนแบบสูงเกินไปใช่ไหมคะการซื้อรถซื้อบ้านก็จะส่งผลกระทบนะคะเพราะว่าต้นทุนที่มันสูงขึ้นนะคะแล้วก็ตอนนี้มันจะมีรถ
ครับ ครับ
EV มานะเช็คเพราะฉะนั้นคนที่ตัดสินใจที่อยากจะ ซื้อรถคันใหม่หรือว่าซื้อรถมือสองอะไรเงี้ยอาจจะต้องพิจารณาในเรื่องนี้ลงนะคะทำให้ตัวความต้องการอะไรต่างๆมันชะลอด้วยแล้วก็ เรื่องของรถที่บอกว่ามีการใช้รถที่ EV เอามาเป็นรถแท็กซี่มันก็จะตอบโจทย์ของคนเนาะแทนที่จะต้องเอาจ่ายเงินก้อนใหญ่แล้วต้องไปจ่ายเงินดาวจ่ายค่าผ่อนรถก็ไปใช้เป็นเรื่องของการจ่ายเป็นรายครั้งดีกว่าไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะค่าน้ำมันก็จะถูกลงด้วยเนาะรถ EV ค่ะในเรื่องของการจ้างงานจะเป็นยังไงคะถ้าเป็นลักษณะนี้ถ้าดอกเบี้ยมันสูงอย่างรุนแรงอย่างนี้เนี่ยสัดส่วนของการจ้างงานมันจะลดลงขนาดไหนอะคะ
ครับ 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 ครับนักวิเคราะห์ก็มองว่าจะลดลงครับเพราะว่าการขึ้นดอกเบี้ยที่สูงเนี่ยทำให้บริษัทนะครับมีต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้นครับทำให้ต้องมีการ lay off นะครับเราจะได้เห็นข่าวของหลายๆบริษัทนะครับที่ lay off
Google เนาะล่าสุด
อย่างเช่น Google ใช่ครับจะ lay off
Google ก็หนักเลยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็
ไม่นับรวมถึงพวกทาง Meta ใช่ไหม Meta นี่
ครับ
lay off ด้วยเหตุผลในเรื่องของ การลงทุนในโปรเจกต์ใหม่แล้วก็ใช้คนเข้าไปทำงานตรงนั้นค่อนข้างเยอะแล้วก็มีการรีวิวในเรื่องของจำนวนพนักงานนะคะ
ครับ ครับ
สาย IT ก็ตกงานเยอะขึ้นเหมือนกันนะน้องเชค
ครับ
ค่ะ
พอคนตกงานเยอะขึ้นครับความต้องการของสินค้าหรือว่าความต้องการของ service ครับก็จะลดลงทำให้คนใช้จ่ายน้อยลงครับแล้วก็ทำให้เกิดเศรษฐกิจถดถอยครับที่หลายๆคนกังวลก็จะทำให้คนใช้จ่ายน้อยลงด้วยครับพี่หลี
ค่ะสุดท้ายมันก็เลยกลับมาที่เงินฝืดที่2คนดังเขาทวิตในวันนี้แหละค่ะการขึ้นดอกเบี้ยอย่างรุนแรงในครั้งนี้นะคะก็สอดคล้องกับความเห็นของนักลงทุนชื่อดังนะคะเรดาริโอนะคะเรดาริโอก็บอกว่าการขึ้นดอกเบี้ยในครั้งนี้เนี่ยอาจจะทำให้ระดับดอกเบี้ยเนี่ยสูงถึง 4.5 ถึง 6% ถ้าไปขนาดนั้นนี่กระทบค่อนข้างรุนแรงกับเศรษฐกิจของสหรัฐเลยนะคะน้องเชคเพราะว่าต้นทุนก็อย่างที่บอกต้นทุนดอกเบี้ยของบริษัทจดทะเบียนของบริษัทต่างๆแล้วก็ต้นทุนของผู้บริโภคที่ไปก่อหนี้ไว้นะคะไม่ว่าจะซื้อบ้านซื้อรถซื้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็สามารถที่จะขึ้นมาเท่าตัวเลยเนาะเพราะจากเดิมนี่ดอกเบี้ยอยู่แค่ประมาณ
ครับ ครับ
2% ถ้าขึ้นมา
ครับ
6% นี่ก็หนักหนาสาหัสเลยก็ ถือว่าความเห็น ของนักลงทุนรายใหญ่ระดับโลกก็ค่อนข้างไปในทิศทางที่สอดคล้องกันว่า ขึ้นแรงขนาดนี้เศรษฐกิจก็ไปต่อไม่ค่อยไหวอะค่ะมันก็จะต้องเกิดความถดถอยในเรื่องของเศรษฐกิจขึ้นมาแน่นอนเลยนะคะ
ก็สถานการณ์แบบนี้นะครับทำให้เช็คนึกถึงประเทศญี่ปุ่นครับพี่ลีเพราะว่าญี่ปุ่นนะครับกำลังเจอภาวะเงินฝืดครับไม่ใช่แค่ช่วงนี้นะครับแต่ว่าเจอมาแล้วประมาณ10ปีได้แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ The Lost Decade เนาะ
ใช่ครับ The Lost Decade ของญี่ปุ่นที่ทำให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นครับไม่ได้เติบโตเลยเพราะว่าประชากรของญี่ปุ่นนะครับไม่ได้มีความต้องการที่จะซื้อของมากขึ้นครับไม่ได้เงินไม่ได้ไหลเวียนในเศรษฐกิจครับเพราะว่าธนาคารกลางหลายๆประเทศนะครับเขาตั้งไว้ว่าให้เงินเฟ้ออยู่ที่ประมาณ2%ครับเพราะว่าอยากให้เงินไหลเวียนในเศรษฐกิจครับให้มีการ
เยอะนานมากค่ะ ค่ะ จับจ่ายใช้สอยมีการหมุนเวียนค่ะ
ใช้จ่ายใช้สอยใช่ครับ
ก็ตรงนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ของภาพใหญ่ทางเศรษฐกิจเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อหรือว่าเงินฝืด แต่ในฐานะนักลงทุนอย่างเราเนี่ย การลงทุนเราก็คงต้องปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมตามสถานการณ์ด้วยนะคะ ถ้า สถานการณ์แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะว่าเราจะลงทุนอะไรที่จะตอบโจทย์เงินเฟ้อหรือเงินฝืดในช่วงนี้ค่ะ ค่ะ เรามีตัวเลขผลสำรวจของ Fund Manager นะคะที่ทำโดย Bank of America นะคะ เรามาดูว่าผู้จัดการกองทุนที่เป็นมืออาชีพเนี่ยเขาปรับสัดส่วนการลงทุนยังไงนะคะ เอาเงินไปใส่ไว้ตรงไหนมากน้อยขนาดไหนค่ะ
ครับตอนนี้ผู้จัดการกองทุนส่วนใหญ่นะครับจะเก็บเงินสดเป็นหลักเลยครับเพราะว่าสัดส่วนของเงินสดนะครับเพิ่มขึ้นสูงมากเลยครับแล้วก็สัดส่วนต่อไปนะครับที่เก็บก็คือสินค้าพื้นฐานครับพี่ลี
ค่ะ ก็แสดงว่า ถึงแม้เศรษฐกิจจะไม่ดีเงินฝืดเงินเฟ้ออะไรก็ตามเนี่ย คนก็ยังต้องกินต้องใช้ เพราะสินค้าพวกนี้ก็ยังเป็นที่ต้องการของคนนะคะ ดังนั้นเขาก็เอาไปใส่ในตรงนี้ แล้วมีอันไหนอีกไหมคะที่น่าสนใจในช่วงนี้ค่ะ
ครับต่อไปก็คือ Healthcare ครับเพราะว่ามีสัดส่วนที่เพิ่มสูงขึ้นครับแล้วก็ Commodities ครับ Energy Banks แล้วก็ Bond ครับแต่ว่าส่วนที่ลดลงสูงมากที่สุดเลยนะครับก็คือ Equities ครับหรือว่าหุ้นนั่นเองครับแล้วก็ฝั่ง
ค่ะ
Eurozone ครับแล้วก็ Tech ครับ
ก็เราก็จะเห็น Fund Flow ที่ออกจากหุ้นค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็โซนยุโรปนี่เขาเรียกว่า สถานการณ์เลวร้ายมาครบเลยนะคะสัญญาณที่เกิดความผันผวนทางเศรษฐกิจ
ครับ
เศรษฐกิจถดถอยเนี่ยทำให้โซนยุโรปเนี่ยเป็นโซนที่เป็นที่หลีกเลี่ยงของนักลงทุนนะคะ
ครับ
ก็เลย เงินไหลออกค่อนข้างเยอะ แล้วก็เทคกับตัว Emerging Market นะคะ ก็เป็นอีก2โซนนะอีก2ส่วนที่มีเงินออกไปจากตรงนี้นะคะ ดังนั้นก็จะเป็นไอเดียนะคะสำหรับนักลงทุน Cathie Wood เคยพูดไว้นะคะว่าในสถานการณ์ที่สินค้าราคาแพงขึ้นนะคะ เกิดเงินเฟ้อนะคะ สินค้าเทคของเขาเนี่ยจะมาตอบโจทย์มาช่วยแก้ปัญหานี้นะคะ เพราะว่าสินค้านวัตกรรมพวกนี้จะทำให้ต้นทุนสินค้าลดลงค่ะน้องเช็ค
ครับ
ดังนั้นในสถานการณ์ที่คนไม่มีเงินในการจับจ่ายซื้อของ เพราะว่าตกงาน ไม่ได้ทำงานแล้ว หรือว่ามีความกังวลอะไรหลายๆอย่างต่อสถานการณ์เศรษฐกิจทำให้ไม่กล้าใช้เงิน สินค้านวัตกรรมเหล่านี้ล่ะค่ะที่จะทำให้ต้นทุนของการผลิตลดลง เพราะว่าเขาใช้อะไรคะ โรบอติก
ครับ
AI
AI อ๋อครับ
แล้วก็ ของกินของใช้การผลิตนะคะแล้วก็พวกเครื่องมือแพทย์ก็จะมาตอบโจทย์ในเรื่องของการรักษาที่มีประสิทธิภาพและถูกลง
ครับ ครับ
ดังนั้นทุกอย่างเนี่ยค่ะเขาบอกว่าสุดท้ายนวัตกรรมเนี่ยจะทำให้ทุกอย่างถูกลง แล้วจะมาแก้ปัญหาโลก อันนี้ต้องมองไปอีกไกลไหมน้องเชค
ครับ
<laughs> เพราะว่ากว่าจะผ่านเรื่องเงินเฟ้อเงินฝืดไปได้ นวัตกรรมจะมาแก้ปัญหาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ การเปลี่ยนแปลงของนวัตกรรมก็เป็นเรื่องที่เร็วมากเลยนะครับ เพราะว่าดูอย่าง
ค่ะ
ยุคของ Queen Elizabeth สิครับเขาเกิดมาทุกยุคสมัยเลยนะครับ
ค่ะก็เจอหมดเลยนะ
ทุกนวัตกรรมเลยก็เจอทั้งหมดเลยก็เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปได้เร็วมากเลยก็
ค่ะ
อาจจะไม่ได้นานอย่างที่คิดครับแล้วก็เราก็ต้องดูที่ต้นทุนเป็นหลักใช่ไหมครับพอต้นทุนต่ำลงสินค้าก็จะถูกลงใช่ไหมครับ
ใช่ฉะนั้นสถานการณ์ที่บอกว่าเงินฝืดเงินเฟ้ออะไรทุกอย่างเนี่ยถ้ามันเกิดชั่วครั้งชั่วคราวแล้วเรามีการแก้ปัญหาไปได้ให้มันลุล่วงได้สถานการณ์ที่เลวร้ายที่เรามองกันอยู่ในทุกวันนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นไม่นานก็ได้นะน้องเช็คเราก็หวังว่าสิ่งต่างๆที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้เนี่ยจะเป็นบทเรียนให้กับเราสำหรับการลงทุนในครั้งถัดไปนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นจะดีหรือว่าไม่ดีทุกอย่างก็คือเป็นประสบการณ์ของนักลงทุนอย่างเราค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นความเห็นของ Elon Musk แล้วก็ Cathie Wood นะครับว่าทำไมมองว่าจะเกิดเงินฝืดนะครับทั้งที่หลายคนทั่วโลกเลยนะครับกลัวเงินเฟ้อครับแล้วก็ survey จากผู้จัดการกองทุนนะครับว่าเขามีการ allocate เงินไว้ที่ไหนบ้างนะครับแล้วก็ถ้าพี่ๆนักลงทุนสนใจการลงทุนนะครับก็สามารถ add ไลน์มาที่ @wealthrepublic ครับเรายินดีตอบทุกคำถามครับส่วนวันนี้เช็คกับพี่ลีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ